สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับ Science Room with คุณครูพิมพ์ค่ะ วันนี้นะคะ คุณครูมีเทคนิคการเรียนนะคะ ให้สมองนั้นจดจำบทเรียนได้ดีขึ้นนะคะ หลายๆคนมองว่าสมองเราอาจจะไม่เท่ากัน เราเรียนไม่เก่ง แต่จริงๆแล้วสมองทุกคนเท่ากัน ขึ้นอยู่กับการปฏิบัติตัวของแต่ละคน วันนี้คุณครูมีเทคนิคการปฏิบัติตัวมาให้นักเรียนลองปฏิบัติตามดูนะคะ เชื่อว่าถ้าทุกคนสามารถปฏิบัติตามได้ดังนี้ จะสามารถ เรียนได้อย่าง ผลลัพธ์ออกมาได้ดีเลยนะเดี๋ยวเราลองมาดูกันว่ามีอะไรบ้างนะคะข้อหนึ่งค่ะ ข้อแรกนะคะคือการพักผ่อนให้เพียงพอ การนอนหลับพักผ่อนนะคะ หกถึงแปด ชั่วโมง จะทำให้นักเรียนนั้นตื่นมาแล้วรู้สึกสดชื่น แต่ถ้าเรานอนดึก นะคะ เรานอนดึกแล้วตื่นต้องเช้านะคะ จะทำให้เรารู้สึก ตื่นมาแล้วเราไม่สดชื่น การเรียนก็จะส่งผลให้เรานั้นไม่อยากเรียนง่วงนอนนะคะ ข้อต่อไปคือข้อสองคือการปฏิบัติตัว ในห้องเรียน การปฏิบัติตัวในห้องเรียนหมายความว่ายังไง ขณะที่นักเรียนเรียนหนังสือ นักเรียนต้องตั้งใจเรียนไม่คุยกับเพื่อนที่นั่งข้างๆ เพราะการคุยกันกับเพื่อนที่นั่งข้างๆ จะทำให้เราไม่มีสมาธิในการเรียน สมองเราก็ กระเจิงนะคะ เราก็ไม่สามารถที่จะโฟกัสกับจุดที่เราเรียนได้ นะคะ รวมทั้งการนั่ง บริเวณริมหน้าต่าง มันก็ทำให้เราหาสามารถมองออกไปซ้ายขวา สนใจสิ่งรอบข้างนะคะ ต่อไปคือการฟังพูดอ่านเขียน ฟังพูดอ่านเขียนคืออะไร ขณะที่นักเรียนฟังคุณครูนะคะ นักเรียนต้องฟังให้เข้าใจก่อน แล้วจดโน้ตในสิ่งที่ เราควรจะจดโน้ตไว้เพื่อกลับไปทบทวนนะคะ เพราะทุกข้อทุกครั้งการจดโน้ตจะช่วยให้นักเรียนนั้นจดจำและกลับไปทบทวนได้ดี ต่อไปคือข้อที่สี่นะคะ คือการทบทวนความรู้หลังจากเรียนเสร็จ แล้วก็เตรียมสำหรับวันต่อไปว่าเราจะเรียนเรื่องอะไรนะคะ ในการทบทวนก็จะถือว่าเราทบทวนแล้ว แล้วก็ฝึกทำแบบฝึกหัด การฝึกทำแบบฝึกหัดถือว่าเป็นการทบทวนที่ดีที่สุดสำหรับนักเรียน เพราะว่าแบบฝึกหัดมันก็คือข้อสอบในอนาคตของเรานั่นเองนะคะ ต่อไปข้อที่ห้า จุดประสงค์ของการเรียนรู้ เด็กๆต้องทราบว่าจุดประสงค์ของการเรียนรู้ในแต่ละชั่วโมง เรามีจุดประสงค์เรื่องอะไร และก็ได้ทบทวนตามจุดประสงค์นั้นๆนะคะ ข้อต่อไปข้อหก คือการจับประเด็น ทุกครั้งถ้าครูย้ำย้ำย้ำ ว่าตรงนี้นะสำคัญ ตรงนี้นะสำคัญ ตรงนี้นะสำคัญ นักเรียนจะต้อง จดแล้วจำบริเวณนั้น แล้วกลับไปทบทวน ครูย้ำแสดงว่าจะออกข้อสอบนะคะ นะคะ ต่อไปข้อที่เจ็ดก็คือให้ความสนใจกับครูผู้สอน นักเรียนต้องโฟกัสอยู่กับคุณครู และก็กิจกรรมที่คุณครูให้ เพราะจะทำให้การเรียนของนักเรียนนั้นสนุกไปกับคุณครูด้วยนะคะ ข้อสุดท้ายค่ะ ข้อ แปด สิ่งที่นักเรียนต้องทำคือการกลับไปทบทวนนะคะ และก็สามารถนำความรู้ที่เรียนมาทั้งวันนะปฏิติประต่อความรู้ทั้งหมดรวบรวมอาจจะทำเป็น mind map นะคะเพื่อทบทวนความรู้ของตัวเอง ทั้งหมดนี้นะคะถ้านักเรียนสามารถปฏิบัติได้ คุณครูเชื่อว่านักเรียนสามารถเรียนในทุกๆวิชา ไม่ว่าจะเป็นวิทยาศาสตร์เอง หรือวิชาอื่นๆ นักเรียนจะสามารถเรียนได้แล้วก็สนุกกับบทเรียนนะคะ คุณครูหวังว่าในคลิปนี้เด็กๆจะสามารถปฏิบัติได้นะคะ แล้วกลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในคลิปต่อไป ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้คุณครูด้วยนะคะ แล้ววันกลับมาพบกันกับ Science Room with คุณครูพิมพ์ค่ะ แล้วเจอกันนะคะ สวัสดีค่ะ